ไม่นานหรอกท่านี้ไม่นานหรอก
ไม่นานไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ทำใหม่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนท่าไม่นานหรอกเพราะมันไม่ใช่ท่าเขา ท่านี้แบบฝืนน่ะ
ฝืนเอาละดูดูดูโอ้
เดี๋ยว
เอาหุ่นมันดิ ดูมันทำ
เออ ไม่ใช่ท่านี้ไม่ใช่เปลี่ยนท่าใหม่ เปลี่ยนท่าใหม่
เลี้ย มันจะหลุดปากมันจะหลุด
เปลี่ยนท่าใหม่
ต้นไม้ไปเดี๋ยวเปลี่ยนดีเยอะแล้ว
อยู่ไม่นานท่านี้ก็ไม่นาน
ไม่น่า
เอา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  เอาเอา
โอ
ยัง้ไง
ยมึงเนี่ยมันร้อนแล้วมัน
เป็นยังไงล่ะพวก
เอาดูมันดิ ดู
เอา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  ตกลงลิงหรือหมาฮะลิงหรือแมว
โอ้ย ตัวมันยาวจะอะไรเนาะ
นี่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 
โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย
เอาเอาเอายังไงยังไง
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ยังไง
มันนอนไม่ได้ละลำบากจริงๆเลยนะดูมันดิ
เออ ยังไง
คอหักดูมันดิ
ก็ไม่นานอีกนะท่านี้นับได้เลยนับวิได้เลย
นั่นมันเอาคอผ้าได้เฉยๆนะเดี๋ยว
เออ
ปากหลุดหัวหลุดไปกับมือ
หล่นลงมาแล้วมึงเอ้ยจะหัวเราะให้
ลง เหลือแต่หำไปแล้วหนีบอยู่มันหนีบ
อืม
ไอ้ที่หนีบไว้อะ
อืม เออทำเป็นยาวทำเป็นยาวทำเป็นหลับยาว
มันน่ะทุกอย่างขี้เกียจมันนะมันนอนนะมันนอนนะเอาพุง
อืม
ไม่มีเอวอย่างเงี้ยมันทำสารพัด
อืม
นอนพิง ในบ้านอย่างเงี้ยมันทำ
โอ้ยอยู่ท่านี้นอนนานเลย
มีมันทำ ง่วงง่วง
อืม
มันอยู่หนีบเด้ขาหลังมันหนีบไว้ไงก็เลยอยู่นาน
<laughs> มันลงล็อกขาหลังมัน
จะไม่หล่นหรอกเขาบอกท่านี้ ไม่หล่นหรอก
แน่ใจ แน่ใจแล้วเหรอท่านี้
เดี๋ยวหัวบึบไปข้างหลังเลยนะ
อืม
มีใครมาไอ้น้องไอ้น้องแบบนี้
ไอ้นี่ก็จะแย่งตะกร้ากันอยู่นั่นน่ะ อืม
ไม่ได้ทุงถึงมาก็แล้วแต่
ลูกเสียม้า อืม